สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมเนลระคุงนะฮะอยู่ในเกม Closers Online นั่นเอง แย่ของเป็นเซิร์ฟของญี่ปุ่นนะฮะ อันนี้เดี๋ยวนะเราคอมคอส พิมพ์ชื่อก่อนนะ ก็จะโหลดมาได้ค่อนข้างยุ่งยากนะฮะนี่ชื่อเนลระคุง แย่มีเซิร์ฟเดียวมั้ง นะ อันแรก122สร้างตัวละครอู้ตัวใหม่
私でよろしいのですか？
สายอะไรอะสายเวทเหรอ อ่ะฮะโอ้ สายเคียว อ๋อ เหมือนจอมเวทอะสาย เปลี่ยนสายขั้นแรกเป็นอะไรอะ โอ้โหยิงรัว โอเคครั้งที่สองนี่ยังไง อ๋อไวรัสเขตรอบตัวยิงเลเซอร์ด้วย เชิด แต่ว่าค่อนข้างโหดอยู่นะ น่าเล่นน่าเล่นน่าเล่นนี่สายที่ผมสนใจ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจอกับเครโทส โอ้โห ดูคลาสสองไอ้คลาสเวลาเปลี่ยนคลาสบ้าง โอ้โห เชี่ย skill โคตรเท่ โอ้โห อลังการอลังการมากโอ้ โห เชิด อ๋ออันนี้สายหนึ่ง สายซอยกลางอากาศเหรอ โอ้โอ้โอ้มันเขียนโทษชัดอ่ะ โอ้น่าเล่นน่าเล่นชื่ออะไรไม่รู้ผมไม่ได้เก่งภาษาญี่ปุ่นนะฮะไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเลยซ้ำโอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ด้วยเหรอ <laughs> โอ้โหโทษโทษ อ่ะอันนี้ ลันเซีย เมื่อกี้เป็นเชนซอสฮะแต่อันนี้จะเป็นลันเซอร์ สายหอกนั่นเอง โอ้โหขยายหอกได้ด้วย อันนี้เราพามาทัวร์ skill ก่อนอะไรก็ไม่น่าจะได้อ่านนานหรอกมั้ง skill น่าสนใจเยอะฮะ โอ้โห มีลงอีกโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง เนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้ชายผู้หญิง ดูไม่ออก นะ เห็นแล้วนึกถึงเสื้อเบอร์ซิงตันในฮอน <laughs> นี่เป็นสายเน้น buff และมากกว่ามั้ง อันนี้
長い付き合いになりそうだ。
เจฮะ เป็นสาย fighter โอ้ดูก็รู้ว่าสายต่อย
よろしく頼む。
ต่อยเตะรัวๆเลย โอ้โห เอาเรื่องอยู่ อันสองนี่ยังไงวะ น้องต่อยแล้วดึง เชด ตอนแรกผมดูในคลิปที่เขารีวิวอ่ะจะมีแค่มัน5สายนี้ถึงแลนเซอร์ ครั้นี้มี2สายใหม่เข้ามานะฮะ เดี๋ยวไม่รู้จะสร้างได้ป่ะเดี๋ยวลองดูฮะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน โอ้โหรวบเลยรวบตี โอ้ boxing กันชัดอ่ะ <laughs> ดูต่อยดิ โอ้ skill โคตรเท่ มาดูสายดาบกันมั่ง
面倒だけど軽くいってみるか。
เนี่ยสายนี้น่าจะเหมาะกับผมเลยนะเพราะผมชอบดาบไง สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูไม่เคยเล่นสำหรับเกมนี้ฮะเดี๋ยวผมพาดูสายผมแบบสนใจที่สุดเลย นะฮะอันนี้ดู รีวิวเล่นๆไปก่อนนะดาบมือเดียว ชาร์จดาบ เป็นสายเน้นพลังเลยนี่หว่า โอ้โห เสย เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่ยิงไปด้วยเหรอ ยิงปืนจากดาบได้ด้วยเหรออ๋อ ที่เขาบอกว่าการเบรกนี่คืออย่างนี้นี่เอง โอเคโอเค โอ้สร้างอาณาเขตได้ด้วย
期待にお応えできるよう
นี่สายที่ผมชอบ
頑張ります。
น่ารัก น่าจะยังไม่เล่นนะฮะ นี่เป็นสายมีดสั้นคู่นะฮะ เป็น caster อ่ะ เป็นสาย caster ไม่ใช่ caster แบบ YouTube นะ <laughs> คนละแบบ เนี่ยมัน summon ของมาได้นะฮะ อ่ะ เป็นเหมือนพวกควบคุมสักอย่างมั้ง ดูดิ ยิงเล่นเลยอ่ะ ทั้งที่ใช้มีดนะ โอ้โห เอาเรื่องฮะ เนี่ยมีอะไรลอยลาตามหลังด้วย ไม่ใช่โอ้เหรอ โอ้โห พังจานดาวเทียมเลย นะ นี่ถ้าผมสนใจสายนี้
よろしくね。
นะฮะ ใช้ ดาบแล้วก็ปืนสั้นนะฮะ ไอ้ที่อยากให้ปืนสั้นคู่มากกว่าน่าจะเท่ฮะ ดันเต้ แต่ดาบมือเดียวนี่ก็ดาบมือเดียวกับปืนคู่กันหนึ่งก็เป็นเนโร่แล้วใช่ไหมล่ะ เป็นตัวผมละ <laughs> นี่ น่าสนใจ แต่ประเด็นคือเขาเป็นผู้ชายเขาผู้หญิงไง <laughs> วันนี้หมุนตัวยิง Gunslinger ได้ชัดนี่ โอ้ ดูดิ <laughs> โฉดมาก อ่ะ นี่ซอย โอ้ ซอยหนักไปไหนวะเนี่ย โอ้โห เชดก็เท่ โอเค
ここが今回の戦場か？
คิดหนักเลย เราสายนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อยากเล่น ชื่อเดิมฮะในรถคง
チーズ後悔。
เรียบร้อย มาแล้ว <laughs> กำลังโหลดนะ นี่เป็นเรื่องการเล่นครั้งแรกนะฮะ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม ในเรื่อง ข้ามดีไหม
はい。
もしもし、ウルフドッグの隊長、トレーナーさんですか？地下にいると聞いてましたが、つながるんですね。
バルチャーズ製ですから。
さすが我が社の製品は違いますね。
そういうあなたは吹雪東堂。
บอกตรงไม่รู้เรื่องข้ามเลยแล้วกัน
これより通信を開始する。まずは戦
อ๋อ
い。やる気ない攻撃とジャンプを活。
いちいちうるせえんだ。
Z キーで攻撃。
ดูเถื่อนๆ <laughs> มา อ๋อซาตีโอ้โหนี่ที่ธรรมดาเนี่ย X นี่กระโดดอ๋อ stop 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 เฮ้ย stop เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย stop stop โอ้โคตรโหด เอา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 เออ เอาเรื่อง โอ้โห โอ้โห มาเด้ นี่ไงเล่า skill โอ้โห อ๋อโดดได้ โอ้โห กด C มี skill buff สักอย่าง
その イかれた性格は相変わらずだが、力は衰えていないようだな。次はスキルを使用して敵を処理しろ。
เออ
レベルアップ時に獲得できるスキルポイントを使用すると
เออ ฟับอืม
スキルを習得できます。スキルは通常の攻撃よりもはるかに強力な上、基本攻撃をキャンセルして発動することが可能です。通常攻撃とスキルを組み合わせてコンボを試してみましょう。
โอ้เดี๋ยว รูปจ้ะ
スキルレベルが上がると
อือ
空中での発動やスキルキャンセルなど特殊機能が追加されたりします。
โอ้โห นี่ขนาดมาดันใหม่อะเนี่ย โคตรเท่
慌てるな。
เฮ้ย
敵の攻強制。
อ๋อเคาน์เตอร์ โอ้เขาเรื่อง มันจะไม่ได้เหรอ
強制キャンセルは通常時も攻撃スキルとして使用可能だ。だが、クールタイムが長いので、使いどころを見極める必要があるぞ。
อันติเมท ยังไงวะเดี๋ยว
ごちゃごちゃうるせえな。分かってるよ。
うん。随分と慌ててるように感じたのでな。
行くぞ俺。次の獲物はどいつだ。
อ๋อดึงได้โอเค โอ้โหเก็ตแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ย โอ้เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยว
邪魔なんだよ。
อ๋อแล้วก็ skill หนึ่งซ้ำโอเค
行くぜ行くぜ行くぜ。
ไปโดดข้าม <laughs> เอาพี่ เดี๋ยวนะ ยังงง skill อยู่ฮะ มาเรียวมาเรียวมาเรียวมา combo combo skill
B 級次元種の反応を確認。
สะใจสัตว์
どうやらユニオンの処理物のようだな。
FG ได้
余計な手間を増やしてくれる。B 級は下位次元種の召喚および統制が可能な指揮官クラスの個体だ。
เออ เออ
油断すると痛い目を見るぞ。
เออเช็ด
気を引き締めていけ。
จุ๊บซะดึงกลับมา
やるかやられるか、戦いってのはこれじゃなきゃな。
ฮึบ ไรเดอร์คิกเออ โอ้โห
逃がすか、これで終わりか。あっけねえ。
โอ้มัน Triple S โอ้โห จัดไป
I キーを押すとインベントリ画面を開くことができます。
覚悟しな。
อืม โอ้ โอเคถือว่ามันฮะ มันเอาเรื่องเลย ต้องไปไหนต่อวะ ออกเลยเหรอหรือไง เดี๋ยวบอกกูที่ไปไหนต่อวะ แป๊บนึงนะ ออกกันหรือไงทำไงต่อวะเนี่ย แป๊บนึงนะฮะ โอเคเราต่อ part นิดนึงหาทางก่อน <laughs> โอ้เย นะฮะก็แก้ได้แล้วฮะก็สรุปมันให้ใส่ของนะฮะ <laughs> คุณนั่งโง่ตั้งนานให้ตายเหอะนะ อ่ะข้ามไปแล้วกัน วันแรกได้แล้วใช่ไหมโอเค อันนี้เป็นแบบสอนนู่นนั่นตอนนั้นนะเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังแล้วกันนะ นี่เป็น quest นะเดี๋ยวค่อยไปทำ เออ นี่ไง เห็นไหมเขาให้ใส่ของ <laughs> ผมไม่ได้ใส่ไงเมื่อกี้ อ่ะ อันนี้คืออะไรวะ อ้าว ได้ของเพิ่ม เออ แล้วยังเหลืออะไรอีกอะ อ่าฮะ ไม่มีอะไรนะ มีแค่ quest ใหม่ เคฟ skill สินะ อ๋อ เราจะโจมตีแล้วหลบได้เลย โอเค เราต้องไปคุย quest ก่อน ตรงนี้เหรอ
ブリーフィングを始めるぞ。来たか。懲罰。そう、今回の指示はここまでだ。貴様は指示通りに動いていればいい。
เออ ไปไหนต่อวะ อ๋อ ตามลูกศร ตามลูกศรนี่ไง
お疲れ様です。あら、ええ、わかりました。
เอ๊ะเสร็จ quest แล้ว
お疲れ様です。では、ここ、ブラック、我々、そして、まずはあなた。さあ、
ข้ามเลยแล้วกันนะ
早く新たな指示。それでは、次元子のパーツを
指示を下す。
โอเค
迅速に処理しろ。
ของเพียบ เดี๋ยวนะ
それが貴様の仕事だ。
อ๋อ ต้องเวลดิเหรอ โอ้ นี่ไงชุด เยี่ยม เท่ขึ้นแล้ว หล่อขึ้นแล้วเรา นี่คือด่านสินะ ลุย <laughs> อีกสักด่านหนึ่งฮะ มันดี มันดี เดี๋ยวเราจะมาเล่นสายนี้แหละ ไม่ต้องห่วง นะ เรนเจอร์ เดี๋ยวมันเดินทะลุกำแพงเนี่ยนะ ตกไปแล้วมาเลย หมดยังหมดแล้วใช่ไหม มานี่คุยก่อนแล้ว มาคุยก่อนแล้ว แทงหลังหักไปเลย ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ โอ้ยมา ฮิวเหรออ๋อ บอสเหรอ บอสกันลัว เอาไปเลย ระเบิดต่ออีก โหดมาก โหเกือบเราไม่ทัน ว้าวผิดท่า มัน <laughs> Triple S แน่นอนฮะจังหวะนี้ คอมโบยาวซะขนาดนั้นนะฮะ โอเคF3 นี่กลับใช่ไหมโอเค กลับเมืองฮะส่ง quest โอ้โหเจอเกมถูกใจเขาแล้ว
あの女、なかなかの上玉じゃないか。
อ๋อ โอเค get ละ ใส่ของต่อ
よし、これで証拠は全て消えた。
ใครพูดเป่าหูอยู่เนี่ย
新たな指示を
ส่ง quest ส่ง quest
素晴らしい新たな指示があとはではちゃんと見てますから、サボらないでくださいね。
ได้ของใหม่นี่ไงใส่เลยรออะไรล่ะ
指示を下す。ブリーフィングを迅速に処理しろ。
なんだお前。
กด X ข้ามได้ฮะ
俺様のためにせいぜい頑張ってくれよ。
エルギアの
เย้ใส่ quest อีกแล้ว
いつかあなたを改造してみたいのに。
รัวๆดีฮะที่ว่ามีระบบ นำทางอยู่เพราะว่าผมไม่รู้ทางไหนด้วย
ブリーフィングを無事にへたってる。
ใส่ quest ต่อไป
通信開始。入手では、貴様は指示通りに動いていればいい。
เดี๋ยวจะให้วิ่งไปไหนถึงไหนวะเนี่ย
監視官の命令に従え。
เอ๊ะเมื่อกี้อะไร สัตว์เลี้ยงเหรอ
問題じ。
อ๋ออัพ skill
監視官の命令に従え。
ใช้ท่านี้บ่อย เอามันเลย
問題じ。
<laughs> แบบท่านี้ฮะปั่น
余計なことは考えるな。さっさと任務を遂行しろ。
余計なことは考えるな。さっさと任務を遂行しろ。
ยังล็อกอยู่
余計なことは考えるな。
มึงบ่นจังวะ
さっさと任務を遂行しろ。
เลยต่อเดี๋ยวจบแบบ hard แล้วเราค่อยว่ากันนะฮะ ค่อยปิดคลิปแล้วกันกำลังมันติดลม <laughs> ชอบชอบชอบ
戦いの始まりだ。
ส่วนเดี๋ยวระบบ วิธีเข้าวิธีสมัครหรืออะไรเดี๋ยวรีวิวให้ฟังทีหลังแล้วกันนะ ถ้าใครอยากจะดูอยากจะเล่นจริงๆนะ อย่าละไก่ อย่าละไก่นะจำไว้ เอากดอะไรไปเนี่ย ฮ่าฮ่า โหดด้วยโหดด้วย โหดเว้ยโหดเว้ยโหดโหดสัตว์ เลย โอ้ <laughs> โหสะใจ วันนี้ ฮัลโหล อ๋อไม่อยู่นี่หว่า มาคุยกันก่อน มาบอสอยากเจอจังเลย มาคุยกันก่อน โอ้โห เถื่อนสัตว์ <laughs> ก็ชอบ yeah <laughs> มันไปกลับเมืองอีกส่งคุยนะฮะ ดูกันไม่มี skill ใหม่โลกใหม่แล้วเข้ามาอีกป่ะ อ่ะเอ้าไปลง quest ต่อไปเหรอ อ๋อ quest ทำต่อ ถ้างั้นเดี๋ยวขอใส่คอนิดนึง อ๋ออันนี้แรงกว่าใส่นี่แหละ อ๋อ อัพ skill ได้เลย นี่แหละหนึ่ง <laughs> ถ้าคว้างนี่สอง เหลือ SP อยู่นะฮะ อ๋อ ยังทำไม่ได้นี่หว่า โอเคงั้นไปด่านใหม่ นะ เดี๋ยวถ้าจบด่านนี้เดี๋ยวค่อยหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยต่อ part 2นะครับผม อาจจะไปรีวิวตัวละครอีกตัวหนึ่ง
今回の戦場か。
มาเท่ใช่ไหมเลย มา อะไรเล่าอะไรเล่า วันนี้มีใครอยู่ไหม มาดิเดเอเอ เอาดิ เฮ้ยระเบิด โอ้โห โดนคุณได้ โดนไปวะ มาเข้ามาเข้าบอล เข้าบอล เฮ้ย เข้าบอล ไหนวะตรงไหนอีกอะ อ๋อด่านต่อไป ปึ๊บ อึ้ง เอาไป เอาไป วู้ เก็บของเก็บของบอสละ อุ้ยบอสดูโหดเลยจ้ะรอบนี้ <laughs> บอสดูโหด โหดแล้วไงฟะ โหดแล้วไงฟะ อึ้งอึ้ง โหดแล้วไงเรา เอ้ย <laughs> โอ้ยเถื่อนสัตว์ วู้ เถื่อนสัตว์ <laughs> โอ้สะใจ กลับเมือง สบายใจเลย อะไรใหม่หรอ ใส่นี่ให้จะดีกว่ามั้ง อ๋อนี่อาวุธเนาะเออ อย่าไปใส่ของดีไว้ก่อน มา2 quest
永久クローザース。まあいい。
นี่ของใหม่
俺は忙しいんだ。おい、自分の俺様のためにせいぜい頑張ってくれよ。
นี่ไง
任務の前に
これで証拠は
เรียกกับเอลซอสอะ
お腹いっぱい食べて頑張ってね。
全て消えた。
รู้สึกมันคล้ายๆเอลซอสไหม รู้สึกเป็นเกาหลีทำมั้งถ้าจะไม่ผิด
お疲れ様です。では。
ถ้าดูจากรูปทรงแล้ว
ビジネスには暁直前ちゃんと見てますから、
แต่เซก้าเอามาเปิดต่อนะฮะ
サボらないでくださいね。
มีคนทำมีเป็นยังไงล่ะ ผู้พัฒนาต่อนะฮะ โอเคเดี๋ยวหยุด part นี้อยู่ในเท่านี้ก่อนแล้วกันนะถ้าชอบกดไลค์ subscribe เข้ามาชมเข้ามาเลยนะครับผม นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนนี้เราไปก่อนสวัสดีครับผมเย้